ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเมืองกาญที่ มอบเลือดเนื้อเชื้อไขของกาญจนบุรีคือสุชาวนุชนุ่มให้ไปเป็นกัปตันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เลือดเนื้อเชื้อไขคนนี้ของชาวเมืองกาญเป็นผู้เส้นทรงคุณค่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเป็นกัปตันทีมฟุตบอลคนเดียวในประเทศไทยที่กวาดทุกแชมป์ในฤดูกาลเดียวของประเทศไทยได้สำเร็จครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับเป็นกัปตันที่สามารถนำพา ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมสโมสรของประเทศไทยจบฤดูกาลด้วยอันดับ 9 ของเอเชียครับ มาวันนี้ มาด้วย มิตรภาพมาด้วยไมตรีมาด้วยความรักความผูกพันระหว่างบุรีรัมย์กับกาญจนบุรี จริงๆแล้วต้องบอกว่าโดยส่วนตัว อยู่ถึงภาคอีสาน ทำไมถึง เดินทางมาที่กาญจนบุรี ก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวครับว่า ผมรักและผมชอบประธานสโมสรเมืองกาญยูไนเต็ดเป็นส่วนตัวครับ ผู้ชายมันต้องแบบนี้นะครับ มันต้อง เป็นผู้ชายแล้วมันก็ต้องได้ใจพรรคพวกเพราะฉะนั้นท่านนายกอบจอย่ากังวลกับมันมากนักเลยมันโตแล้ว ก็ วันนี้นะครับนอกจากจะมาเล่นการกุศล นะครับมาเล่นกระชับมิตร มาอยากจะบอกว่า ผมได้ตัดสินใจว่าในฐานะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเติบโตแข็งแกร่ง เป็นทีมที่ กวาดแชมป์ในประเทศไทยเป็นทีมที่ก้าวเข้าไปเป็น top 10 ของเอเชียและเรามีเป้าหมายที่จะเป็น top five ของเอเชียให้ได้ สิ่งหนึ่งซึ่งเราให้ความสำคัญก็คือ ทำอย่างไรที่เราจะพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศไทย ทำอย่างไรที่เราจะเสริมสร้างเด็กไทยให้แข็งแกร่งและมีความสามารถ มากขึ้นเพื่อที่ต่อไปในอนาคตฟุตบอลของประเทศไทยจะต้องไม่อายใครในเอเชียนั่นคือเป้าหมายของผม วิธีเดียวที่จะทำให้ฟุตบอลไทยไม่อายใครในเอเชียก็คือ ต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ ทีม รากหญ้าในลีกภูมิภาค แล้วสำหรับทีมในภาคตะวันตก ทีมเดียวที่เราตัดสินใจว่า เราจะรับเป็นทีมน้องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือทีมสโมสรเมืองกาญยูไนเต็ดครับ
โห่ร้องดังๆเลยครับพวกเราครับเมืองกาญครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มาเพียงแค่เล่นฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อให้ทีมเมืองกาญยูไนเต็ดมีรายได้เท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งซึ่งสัญญาก็คือว่าในฤดูกาล 2014 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเมืองกาญยูไนเต็ด1 ล้านบาทครับ
เสียงปรบมือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยครับชาวเมืองกาญครับ1 ล้านบาทครับ
ผมก็หวังว่า น้ำใจที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีต่อเมืองกาญยูไนเต็ด จะเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนา คนที่มีฟุตบอลอยู่ในสายเลือดของกาญจนบุรี แล้วอยากจะเห็น เมืองกาญยูไนเต็ดโลดแล่นในแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ขอให้กาญยูไนเต็ดได้เดินทางเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกและขึ้นสู่ดิวิชั่น 1ให้ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้มามือเปล่า